โอ้ยมีหนุ่มน้อยมาด้วย ไม่เรียนหนังสือเหรอจ๊ะ เอาโรงเรียนอยู่แล้วเหรอครูมาตรงนี้หน่อยมาคุณยายสัมภาษณ์หน่อยมาเร็ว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 มาสิ มาเร็วมาเร็ว โรงเรียนหยุดมาได้กี่วันแล้วจ๊ะ
มา1 วันแล้วครับ
มา1 วันใครพามาน่ะ
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่โอ้นี่ปิดบ้านมาเลยเหรอ
ไม่
แล้วบ้านใครอยู่อ่ะ
บ้านมีนาเขาเฝ้า
เหรอ
ครับ
พ่อกับแม่คิดยังไงเอาลูกน้อยมาด้วย
พามาเที่ยวหา
โอ้ อันนี้มาชุมนุมนี่มาเที่ยวเหรอ โอ้แล้วไปเวทีไหนมามั่ง
ตรงนู้น
ตรงโน้นเวทีแค่ตรงนี้เหรอบอกพ่อนะสามเสนก็ดี
ครับ
ปทุมวันก็ดี
ครับ
ราชประสงค์ก็ดี อโศกก็ดี
ครับ
ลาดพร้าว ก็ดีเหมือนกัน
ครับ
จะไปเที่ยวจตุจักร
ครับ
นะ โอ้ยน่ารักมากเลย รักลุงกำนันไหม
รัก
รักปูไหม
มาก
อ้าวทำไมไม่รักปูล่ะปูสวยนะ ปูสวยนะทำไมไม่รักปู
ทำลายบ้านเมืองเผาบ้านเผาเมือง
อาปูเอ้ยเด็กบอกว่าอาปูทำลายบ้านเมืองปูเอ้ยไปเถอะปู ลุงกำนันเป็นไงมั่ง ในสายตาลุงกำนันเป็นไง
ไม่รู้
ไม่รู้แต่รักลุงกำนัน
ครับ
รักตรงลุงกำนันอ้วนละมั้ง ใช่เปล่า
ไม่ใช่
หรือรักตรงลุงกำนันเป็นคนใต้
ไม่
ไม่ใช่ รักตรงลุงกำนันเป็นคนดีใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โหสุดยอดมีเพื่อนมาเยอะไหม
ไม่
เหรอทำไมไม่ชวนเพื่อนมาด้วยล่ะ
มีแต่น้า
มีแต่นะ โรงเรียนมีกี่คน เพื่อนในโรงเรียนมีกี่คน
ไม่รู้
เสร็จละสิงานไม่มีเหรอเพื่อนในโรงเรียนน่ะ
มีครับ
มีทำไมไม่ชวนเพื่อนมาด้วย
ไม่รู้
เขาต้องพากับพ่อกับแม่เนาะเอาเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเป็นเด็กถูกต้องได้แหละเรามากับพ่อกับแม่การไม่อยู่ห่างพ่อแม่เนี่ยเป็นเรื่องดีอันนี้คือประสบการณ์ของหนูครั้งหนึ่งหนูบอกว่าตอนหนูอายุเท่าไหร่จ๊ะ
8
8 ขวบคุณยายเคยพาหลานมาชุมนุมอย่างนี้ตอนอายุ5 ขวบตอนนี้เขา14ตอนนี้โตเป็นสาวแล้วตอนนี้ไม่ให้มาแล้ว <laughs> โชคดีนะคะกลุ่มพี่น้องลุ่มปากพนัง ขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่อยๆพี่ยิ้มยิ้ม ยิ้มอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราจะไปสัมผัสส่วนมากพี่น้องที่อยู่ตรงนี้นะคะจะเป็นพี่น้องจากนครศรีธรรมราช มาจากไหนคะหน้าตา อะไรนครศรีธรรมราชทำไมมีคนขาวด้วยเดี๋ยวมาดูก่อน กลุ่มนี้ขาว เอ้ย ปิดหรือเปล่า แล้วไม่บิดเหรอเอาพูดนครสิ
ได้
พูดออกมา
พูดว่าไง
จันทกำนัน
อ๋อ ไม่ อ่า ผู้ตายดีว่านะ ค่ะมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพวกเราชาวบ้านจะรวบรวมเงินรุ่งขันกันมาเสียค่ารถ
คนเท่าไร
คนเท่าไรเลวแต่รถคันนั้นจะมาได้กี่คน นะคะ แต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่ามันจะตกละคนหนึ่ง
แน่
500 กว่าบาท
500 กว่าบาทถูก500 กว่าบาท
ทุกใช้ค่ะ ถ้าถึงแต่ไม่นะคะไม่ท่ามั้งอะคะว่ามาใส่
<laughs> มากันเยอะไหมมากันเยอะไหม
มาประมาณ70 คนค่ะ
70 คน70 คนก็2,000
ค่ะ
แล้ววันไหนกลับ
จะอยู่ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะชนะ
จนกว่า จะชนะใครคะ
รัฐบาลค่ะ
รัฐบาลตอนนี้มันรักษาการวันนี้มันก็บอกว่าเลือกตั้งค่ะเลือกตั้งค่ะป้าคิดเห็นยังไงที่มันบอกว่าเลือกตั้งค่ะเลือกตั้งค่ะ
จริงๆคือป้าอยากจะให้ปฏิรูปก็เลือกตั้งนะคะเพราะว่าถ้าปฏิรูปก็เลือกตั้งเร็วไอ้ไรมันจะได้ดีขึ้นนะคะถ้าเลือกตั้งมันก็ไปเหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่าทุกยุคทุกสมัยมันก็พันนี้ทุกยุค ถึงเพราะฉะนั้นประชาชนถึงอยากจะให้ปฏิรูปก็เลือกตั้งค่ะ
หน้าใสๆใส่แว่น
เอาใส่ใส่แว่น
หน้าใสๆใส่แว่น มาจากไหนคะ
ปากพนังค่ะ
โอ้ยปากพนังทำไมมีคุณขาว มีเหรอแสดงว่าเขาไม่ได้ใช้น้ำเค็ม
ใต้แท้ๆค่ะ ตายแท้ค่ะ
ไอแพ้นะ อาชีพทำอาชีพอะไรคะ
รับจ้างค่ะ
รับจ้างวันนี้มารับจ้างลุงกำนันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ค่ะ
รับจ้างสีไม่รับจ้างไงรับจ้างมาเฝ้าลุงกำนันไง เอาก็รับจ้างเราเองไงให้มาเฝ้าลุงกำนันใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งได้ไปไหนบ้างไหมคะ
เดินแต่
ไปเวทีหลายเวทีเหมือนกันค่ะ
ไปเวทีหลายเวทีเวทีไหนประทับใจที่สุด
เวทีลุมพินี
เพราะอยู่ที่นี่มาก
ชอบตรงไหนชอบบรรยากาศ
ถ้าชอบ
บรรยากาศดี
ที่นี่บรรยากาศดีแต่ถ้าชอบว่าเวทีใหญ่ๆก็อยากไป
ไปไหน
แถวราชบุรณะแต่อยากแจ้ง
พี่ไปทำไมราชประสงค์
ราชประสงค์
เป็นราช
แล้วก็ปทุมวัน
ปทุมวัน
ใช่แต่เราไปไม่ได้
แน่
เพราะ
เพราะ
ไม่ชำนาญ
ชำนาญนั่งรถไฟฟ้าไง
ไม่เป็น
เดินอย่างเดียว
อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะเพราะว่านั่งรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะถึงหมดสถานีปทุมวันสถานีราชประสงค์ถ้าอยากไป
ค่ะ
เนี่ยไปขึ้นสถานีแล้วก็บอกเขาว่าลงนั่นนั่นแหละก็ซื้อตั๋วเขาบอกตั๋วซื้อแค่100 เดียวเที่ยวได้ทั้งวันเย็นก็กลับมานี่คืนดีไหม
ค่ะ โอ้ ดีค่ะ
รีบปรึกษาหารือกันนะไปเที่ยวได้หลายเวทีนะ
ค่ะ
โชคดีนะป้านะ
ค่ะ
เอาช่วยช่วยช่วยสู้ไม่ถอยถอยไม่ถอย
สู้ไม่ถอย ไม่ถอย
ถ้าไม่ชนะจะกลับบ้านไหม
ไม่กลับ
เสียใจนะผู้หญิงนักสู้ เดี๋ยวเราจะไป ในโรงครัวกันนะคะว่าพี่น้องที่อยู่เบื้องหลังเขาทำอาหารกันอย่างไรบ้างเพราะว่าที่นี่คนนครเยอะมากจะไปดูว่าจะมีแต่อาหารใต้หรือว่ามีอาหารภาคกลางหรือว่ามีอาหารอีสานกันไหมเดี๋ยวเราไปที่ครัวกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวตามมานะคะครัวของนครนะคะ คนนุนที่ วัด นนทพัฒน์โอ้เรามาเจอ เรามาเจอ โรงครัว มาแปลกนะคะครัวนี้ตักอาหารด้วยสายด้วยค่ะสวัสดีค่ะ มาเปิดโรงครัวที่นี่กี่วันละคะ
ตั้งแต่วันแรกนะคะ
ตั้งแต่วันแรกเลย
ค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เราย้ายมาทั่วๆนะคะ
เคยให้คนอื่นมาสลับสับเปลี่ยนกันไหมคะ
ไม่ค่ะ
ชุดทำงานชุดนี้
ไม่เคยลาป่วยไม่เคยลากิจไม่เคยพักร้อนไม่เคยสาย
ทั้งหมดค่ะ มียายแล้วก็มีน้องผู้ชายอีกท่านหนึ่งที่ช่วย
ทำไมหัวหน้าคณะคนนี้หน้าตาถึงอ่อนวัยจังเลย
แค่ 76 เองค่ะ
เราเป็นหลายวัยแต่ใจตรงกันนะคะ
เหรอ
ค่ะยินดีค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
บัญชีธรรมศาสตร์รุ่นแรกเอ็นรุ่นหนึ่งเลยค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะเหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ
เหรอ ทำอาหารวันละกี่มื้อคะ
ไม่มีการ
ไม่นับประมาณ
หยุด
แสดงว่าทำทั้งวัน
6-7 ทั้งวันทั้งวันมีตอนกลางวัน
เลิกก็ตี 3
เริ่มตี 3
เลิกจนถึงตี 3
อ๋อเลิกจนถึงตี 3
เริ่มตี 4
ตี 4ชงกาแฟต่อ
ตี 4 อ๋อ
ชงกาแฟแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ไม่มีการหยุดนะคะ
มีกาแฟเช้า
ค่ะ
มีกาแฟ
แล้วก็
กับเบเกอรี่
เช้าน้ำเต้าหู้
อาหารอ๋อมีน้ำเต้าหู้
มาม่าเราจะเปลี่ยนเป็นเมนูไม่ซ้ำนะคะ
ไม่ซ้ำมาม่ากาแฟ
ราดหน้าผัดซีอิ๊วก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
ยัง
อาหารส่วนมากเราจะเน้นแบบไหนคะ
อะไรอย่างเงี้ย มีทุกอย่างหลากหลายค่ะทั้ง
อ๋อมีทุกอย่างเลย
ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่ขนมจีนข้าว
ข้าวทั้งอะไรอย่างเงี้ยมีหมด
ไม่ได้เน้นว่าเราครัวใต้แต่เรา
ไก่
ไม่ค่ะ
ต้องทำอาหารใต้
ทุกอย่างหนูไม่ใช่ครัวใต้อย่างเดียวนะคะหนูคนภูเก็ตแต่ว่าอาหารของหนูมีอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นอะไรเรามี
ให้มีอาหารหลากหลาย อ๋อ
ปุ๊บเรามาจากภัตตาคาร
หมดนะคะข้าว
เลอโอ้อยากชิมจังเลย
จีน
ค่ะ ลองดูค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะ
แหม
ตะกี้นะคะผัดซีอิ๊วนะคะ
มีนะคะ เพิ่งหมดไปผัด
เหรอ
คนที่มาเข้าแถวก็ถามว่าใส่อะไรถึงอร่อยเราตอบว่า
ซีอิ๊ว
ใส่ใจ
ใส่ใจค่ะ ใส่ใจค่ะ
ทำไมทราบล่ะฮะ
เพราะพวกเราทำอาหารเราต้องใส่ใจถ้าเราไม่ใส่ใจไม่มีอร่อยเลย
ใส่ใจค่ะใส่ใจอย่างเดียว ใช่ค่ะ
เห็นไหม
เขางงว่าทำไมถึงอร่อยแต่เต็นท์นี้นะคนที่มาทานทุกคนพอเดินผ่านยายคะยายคะเขายกสองหัวแม่มือให้อร่อยทุกอย่าง
ทุกอย่างอร่อยนะคะเราเน้นอร่อยแล้วก็ต้องสะอาด เน้นตรงนี้อร่อยสะอาดต้องไม่ท้องเสีย
ใช่ ไหนดูสิแผนกข้างหลังกำลังเด็ดผัก
ข้าวของเราก็เป็นข้าวหอมมะลิ
อายุน้อย
อ๋อข้าว
นะคะ
ทั้งนั้นแหละดูสิ
หอมมะลิโทษ
ค่ะใช้
อายุน้อย
นะคะ
หอมมะลินะคะ
ทั้งนั้นเลย
ข้าวอร่อยถึงแม้จะเย็นแล้วอร่อยพี่ทานหรือยัง
ข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลินะคะทุกคนก็มาขอได้
อ๋อมาทานประจำหรือเปล่าคะครัวนี้
กำลังรอค่ะ
ประจำครับประจำใช่อร่อยครับอร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม นี่กำลังหนุ่มๆทั้งนั้นเลยมาค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปครัวต่อไปนะคะ อ๋อมีข้าวเต็มไปหมดเลยค่ะ มีขนมจีนเดี๋ยวจะมีขนมจีนด้วยเส้นอุ้ยดูเส้นขนมจีนสิเนี่ยพี่น้องดูเส้นขนมจีนเขา แม่นี่ดู ขนมจีนนี่แกง น้ำยาใต้ค่ะน้ำยาใต้นะคะเนี่ยผักโอ้โหน่ากินมากพี่น้องคะ อ้าวนี่เบื้องหลังแต่ละครัวจะรู้ว่าการชุมนุมในแต่ละครั้ง บุคคลหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังตลอดโดยไม่มีการ เอื้อนเอ่ยแม้กระทั่งว่าตัวเองเหนื่อยหรือยากลำบากก็คือเขาเรียกว่าหน่วยพลาหรือหน่วยอาหารนะคะ เดี๋ยวครัวตัวนี้กำลังเข้าแถวกันพอดีเลยครัวอะไรเนาะเนี่ยนะคะ เนี่ยเราจะเห็นนะคะ มีหมด พี่น้องกำลังอ๋อมีกาแฟกลางวันด้วย อ๋อตรงนี้มีแจกกาแฟกลางวันด้วยนะคะไม่ได้เว้นว่าจะแจกเฉพาะตอนเช้านะคะตอนบ่ายก็มีให้โอ้หม้อ ครัวจังหวัดอะไรคะ ครัวสุราษฎร์เมื่อกี้ครัวนครโอ้ครัวสุราษฎร์ครัว เหรอ อ๋อ สวัสดีค่ะ ทำไมน้องชายทำไมตัวโตกับพี่ชายล่ะคะ โอ้ตายฮะ พี่ชายแย่งเกิด ตัวเล็กค่ะตอนนี้เป็นครัวของน้องชายกำนันนะคะ หม้ออะไรเอ่ยนี่หม้ออะไรหม้ออะไร
ต้มจับฉ่าย
ต้มจับฉ่ายต้มยัง
ต้มแล้ว
เอาเปิดให้ดูหน่อยสิเดี๋ยวเราจะดูดิฉันเกิดมาเพิ่งเคยเห็นพี่น้องออกมากำลังจะ60 ปีไม่เคยเห็นหม้อต้มจับฉ่ายใหญ่ขนาดนี้ว้ายจับฉ่ายจับฉ่ายเขาเรียกว่า ใช่โคตรหม้อไหมนี่ โอ้โห ใหญ่มาก อ๋อแล้วคะนั่ง ใช้ผักประมาณกี่กิโลคะจับฉ่ายหม้อนี้300 กิโล ตกลงมันจะอร่อยไหมนี่มันเยอะ
ก็ลองชิมครับ <laughs> หมดไป3 หม้อแล้ว
หมดไป3 หม้อ
ครับ
ใช้ผัก300 กิโลค่ะพี่น้องคะ
เขาตั้งชื่อให้เป็น
ตั้งชื่ออะไรคะ
หม้อต้มทาริสแต่ว่าเรายังจับเขาไม่ได้ก็เลยต้มจับฉ่ายไปก่อน
อ๋อต้มไปทาลิต ตรงนี้นะคะ
ครับ เอาเลย
งานนี้ต้มทาลิตนะคะจับฉ่ายโอ้โหใช้ผัก300 กิโลพี่น้องคิดเอาก็แล้วกันว่าครัวแต่ละครัวเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างพี่น้องคะ ท่านไม่ต้องกลัวมาไม่ว่าจะอยู่เวทีไหนไม่มีคำว่าอด มีแต่ อิ่ม ดนตรีก็เพราะอาหารก็อร่อยมีเรื่อยๆเอาขอบแล้วก็ฝากถึงพี่น้องทางบ้าน
ค่ะพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าท่านได้เดินทางมากรุงเทพมหานครนะคะ มาชัตดาวน์กับท่านกำนันสุเทพเทือกสุบรรณนะคะที่นี่นะคะเรามีอาหารอร่อยดนตรีไพเราะนะคะค่ะก็ขอเชิญพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ มาร่วมกับกปปสนะคะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ไม่ต้องกลัวอดค่ะ
เรื่อยๆค่ะ โอ้โหอันนี้อะไรเอ่ย โอ้กระเพาะปลาเดี๋ยวเราจะมาชัดดาวกระเพาะปลากันพี่น้องค่ะสำหรับรายการเรานะคะเราจะตามไปดูว่าครัวไหนเป็นยังไงเอาไว้โอกาสหน้านะคะดิฉันจะทำสกู๊ปเรื่องราวต่างๆไม่ว่าเบื้องหน้าเบื้องหลังดิฉันจะนำมาให้ท่านแม้มีชาวต่างชาติกำลังมาดูหม้อต้มจับฉ่ายด้วยค่ะเอาไว้โอกาสหน้าเจอกันนะคะ ค่ะมีชาวต่างชาติเขากำลังสนใจว่าหม้ออะไร หม้อต้มทาริสบอกเขาด้วยหม้อต้มทาริสนะคะ สำหรับวันนี้สกู๊ปของเรา คงจะจบลงเพียงแค่นี้นะคะเอาไว้สกู๊ปหน้าดิฉันจะตามไปดูว่าครัวที่ไหนอร่อยที่สุดนะคะสวัสดีค่ะ